ครับสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับสุผู้สุคนเช่นเคยได้เพียงเด้อพี่น้องตั้งไกลพี่น้องตั้งไกลต่างประเทศและในประเทศก็ดีได้เพียงเด้อมาจากไสก่อนมาขึ้นอย่างไรสุดมาจากตุรกี
ครับแม่นหลายประเทศ
อินเดีย มาเบิด มาหลายประเทศครับขอบคุณหลายๆเอ้ามื้อนี้บ่าวแดกจะมากินใส่เด้อพี่น้องเด้อไปหาใส่งัวบ่ได้มื้อเช้านี่พี่น้อง พี่อีแอบเสียบเลยจัดใส่นี่ครับใส่ตันใส่ตันกระแซ่บคือกันครับพี่น้องโอ้พวงแต่ละพวงงามๆ
มื้อ นี้ยังอยู่นำกันคือเก่าอยู่
ครับเพราะนี่แหละผมก็จะได้เมียกลับบ้านได้บัดนี้จากกันในบัดนี้
ครับ เพราะว่า ยังที่บอกนะครับว่าบ่าวแดกเพิ่นเกี่ยวกับไส้นี่ไว้ใจเพิ่นได้
ครับไว้ใจบ่าวแดกนะครับ
หาไส้งัวบ่ได้เนาะ
เอานี่กระแซ่บเหมือนกันครับพี่
ครับว่าที่หาไส้งัวใส่สดๆเพราะว่าบ่าวแดกเพิ่นชอบแบบนั้น
สายใส่สายใส่พี่น้อง
บ่มีหาบ่ได้ก็เลยจัดเป็นไส้ตันกันเนาะ
ครับครับ ครับใส่ตันก็อร่อยกัน
ครับ เนาะมาพี่น้องมาแซ่บๆ
มาบัดนี้แต่ว่าก่อนอื่นก็ขอเตือนน้ำยาอีกหน่อยนะล้างหัวทิพย์เนี่ย
เนาะ แม่นบ่เอา
จัดให้น้องเนี่ยนะครับ
ขออนุญาตแก้ข่าวเด้อพี่น้องเด้อ
ขออนุญาตแก้ข้าวครับเพราะเป็นกระใสกินเพื่อเป็นกระใสกินเพื่อกินเป็นยาได้พี่น้องเฮาบ่ได้รณรงค์ให้กิน
แม่นครับ กะ บ่ได้แนะนำให้แก้ข่าวตามครับบ่ได้แนะนำเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้แนะนำให้กินครับ เด็กน้อยนี่ยังก็เขามาเบิ่งก็เป็น
อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเนาะ ก็
บอกลูกบอกหลานเนาะ
บอกครับ อ่ะ
ให้ผมก่อนบ่ให้พี่ก่อนตัว
แม่นครับ เอาของผมก่อนก็ได้ขออนุญาตแก้ข่าวนะ
ถ้า ใส่ยาผมก็สิว่าจังได๋ไอ้ลูกพี่นี่แหม่เป็นไดเป็นได
คือ
สารคามคือเก่าบ่
ของแท้ น้ำบ่ต้อง
อ้าย ว่าเป็นจังนั่นแท้เอ้ามาผมขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้อาจสิ จงลงเจงเลงเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อคืนหนักไปหน่อย
โอ้ย เต็มเบี้ยวมื้อคืนพี่น้อง โอ้สารคามคือเก่าแล้วครับโอ้สุรินทร์แม่นล่ะมื้อนี้มาสุรินทร์
แม่นบ่น้ำบ่ต้อง
น้ำบ่ต้องพี่น้อง
เอาข้าวเหนียวคือเก่าเด้อพี่น้องข้าวเหนียวอยู่ฝั่งนี้
มามามาพี่น้องหาเขาหาน้ำหาที่เขาที่นั่นมากินน้ำบ่าวแดกเนี่ยผมอยากได้ตัวนี้ไหม
เดี๋ยวผม จกอันนี้ให้นะ
ขอบคุณหลายๆครับ
ตัดเลยหรือดึงเลยก็ได้มั้งลองดึงมึงให้พี่น้องมึง
โอ้นะแบ่งกันเลย
มันมีกรรไกรเฉือนอยู่แล้วพี่น้อง
เอากันไก่บ่
แม่นครับ
เอาคนละเครื่องแบ่งกันเนาะตอนนี้แซ่บๆระวังมือ นี่พี่น้องโอ้มามาพี่น้องมา เอาพี่น้อง
อ่ะดึงออกอยู่ดอก
โอ้ผมขออนุญาตก่อนเด้อเอาแก้วเอายังเอียงไปคักไรก็ยังเกี้ยงกันคักแถวเว้ย
เอา <laughs> เอาเป็นแจ่วตัวนี้พริกสดสมๆพี่น้อง
แก้ว เพิ่นเห็นบ่เพิ่นเห็นบ่ยกให้เพิ่นเบิ่งบ่ FC เพิ่นไหม
นี่พี่น้องโอ้เอา
ผมออกก่อนเด้อผมหิวข้าว
ครับผมคือกันละเอา
โอ้มันนี่มีกี่จูพี่น้องแล้วก็ใส่ตะผามื้อนี้พี่อีแอบเพิ่นเอามาให้
แซ่บแซ่บ
ป้าเจียวแม่ฝีมือเจ้าคือตำเสียบทีนี้
ตำแจ่ว5 ชั่วโมง
ตำตั้งแต่3 โมงบ่ พี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่ง สุดยอดพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
ได้จะข้างฮือพี่น้องมันแซ่บ อู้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 มันคนจะมาหาบ่เนี่ย มือส้นกันมือต่ำกันมือเนี่ยมันคนจะมาหาอีกบ่ มัน FC สิมาหาบ่
แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บ
ได้กินกับบ่าวแดกนี่ แบบนี้แซ่บ มือส่วนซานส่วนซานซ้ำหยาก็กินมันแซ่บแล้วเนาะ คือกินส้มตำเนาะ แต่กินหลายๆคนส่วนซานส่วนซานเนี่ย
เพิ่นย่านเพิ่นบ่ได้กินเด้ฟ้าวเด้ มันเลยแซ่บ กินอยู่หน้าเพิ่นน่ะครับหน้าเพิ่นน่ะเถียงหน้าเพิ่น เถียงหน้า พี่เอียบแซ่บเพิ่น ใต้ต้นบักม่วง
ที่เขา2 เดือนน่ะบ่ได้หรอกเดือน
เกี่ยว
มา ปรับปรุงพื้นที่นะพี่น้อง จานนี้ผ่านอยู่เนาะแซ่บปะ พริกสด ตำแล้วก็ ใส่บักนาวพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ใส่
จะสิว่าจังได นี่ตอนนี้เนี่ยจะแซ่บผมว่าเนี่ย
อวบ
ขาวๆอวบๆบ่ เอา
เรื่องใส่ไว้ใจบ่าวแดก
เอาเนี่ย
งานนี้
เอานี่ผมจะให้เลย
ขอบคุณครับ เดี๋ยวดึงเอาปีกใหญ่มันเปื่อยอยู่
กันไก่โอ้แซ่บแซ่บอีหลีแซ่บยอมรับเลยว่าแซ่บลองไปกินเบิ่งได้พี่น้องเด้อสายตันเด้อสายตันก็เขาเอิ้นหยังก็
จริงๆมันมีเฉพาะหมูตัวเมียเลยพี่น้อง รังไข่มันมดลูก
ครับมดลูกมันรังไข่มัน เขาจะข้ามกันพี่น้อง เดี๋ยวไหว้ท้องเดี๋ยวเสียบท้อง แต่ว่าเบาแดดบ่เสียบเราพูดต้องว่ากันอะไร เสียบคักพี่น้องเอ้ย
บ่เข้าน้ำเนาะ พี่น้องบางคนว่ามันสิคาวมันสิเหม็นบ่ บ่มีเลยพี่น้อง อันนี้บอกจากความเป็นจริงเลยครับบ่ได้มาตัวเลยเนาะ ถ้าบ่แซ่บก็บ่แซ่บ แต่ส่วนใหญ่พี่น้องเพิ่นก็สิว่า แซ่บทุกคลิป อันที่แซ่บทุกคลิปคือ ผมหาแต่แนวสิแซ่บที่ผมชอบมานำเสนอพี่น้องนะครับ มันก็เลยแซ่บทุกคลิป
ว้าวโดนๆโดนเจ้า เว้านานๆเลยเดี๋ยวผมจะจัดการให้ แจ่วก็แซ่บลงตัวอีหลีว่ะ คนหน้าตาดีๆ ก็ตำแจ่วก็แซ่บนำตัวนี้แม่ ฮ้อนบ่ล่ะเฮีย โอ้ ถึกแดดแล้วบัดเนี่ย
นี่ล่ะ พี่น้องเพิ่นจั่งรู้ว่า โลกเฮามันมีดวงอาทิตย์หลายดวง แม่นบ่ พวกนั้นก็แซ่บเด้
โอ้ย จักสิว่าคำใดแหม ก็สิว่าบ่อยากพากย์คือเก่าแหละพี่น้อง
อันนี้บ่ได้อวยอาหารเลยพี่น้อง มันแซ่บก็เลยว่าแซ่บ
กินกับคนแซ่บนำกันมันก็แซ่บพี่น้อง พวกเนี้ย ตอนนี้ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อ
คำใหญ่ๆ มันได้เต็มปากเต็มคำ
ครับ
กินบ้องตันมันกันบัดนี้
ได้จะข้างฮือพี่น้องมันแซ่บ อู้ น้ำแตก
อันนี้น้ำแตกเนาะ
<laughs> โอ้ย แจ่วแม่ แซ่บอีหลี เจ้านาย แซ่บอีหลีเจ้านาย
เปรี้ยวพอดี
อื้อหือ บ่ลืมพี่น้อง เอามานำอยู่ ผ้าพิเศษบ่าวแดก เจ๊จูก็เป็นบ่าวแดกได้บ่เป็นดอกพี่น้อง มันติดมือมันเลอะ ผมว่า อันนี้ยิ่งเหนียวจับมือแฮงติดมือไปเลย
พี่น้องเพิ่นแนะนำอยู่ เนี่ยติดมือ ติดสูตรมันติดมือ ใส่ผ้าเช็ดเอา
โอ้ พี่น้อง อยากให้พี่น้องมากินนำเนาะ เอฟซีแม่ ทุกคนแม่ พี่น้องเอ้ย จักสิว่าคำใดคือว่าน่ะ โอ้ย หัวถึกแดดแล้วพี่ผม
เออ มันน่ะนั่งอยู่น่ะ มะม่วงไหม หล่นมาเลยไหม
คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อว่า
บ้องตันนี่ก็แซ่บ
แม่นอยู่ครับ มันกึด มันกึด แต่ว่าผมจะเน้นอันนี้ก่อน ให้คอมเมนต์มาบอกได้เด้อว่า พวกผมบกพร่องตรงใดก็คอมเมนต์มาบอกแหน่ว่าจะได้ปรับปรุงเนาะพี่เนาะ ว่าจั่งใดมั่งใด คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อันใดบ่ดี อันใดบ่สุภาพก็บอกมาเลย จะได้ปรับปรุง แก้ไขเนาะ
แบบบางเทื่อถ้าเห็นว่าการกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
ดูเพื่อความบันเทิงนะครับพี่น้อง
ดูเพื่อความบันเทิง เฮ็ดให้กินข้าวแซ่บ ผู้ใดหลายๆ คนบ่กินข้าวบ่แซ่บ เขามาเบิ่งช่องอีแอบแซ่บกับบ่าวแดก แซ่บทุกมื้อทุกเวลา คันได้เบิ่งน่ะ นำก่อน
บ่แม่นบ่แซ่บก็ว่าแซ่บบ่แม่นเด้อพี่น้องแซ่บก็คือแซ่บถ้าบ่แซ่บก็คือบ่แซ่บเนาะอย่างที่ผมบอกแหละการนำเสนออาหารเนี่ยส่วนใหญ่ก็สินำเสนออาหารที่เฮาชอบเนาะ
ใช่
เฮาแซ่บก็เลยมันก็เลยแซ่บทุกคลิป
ผักเบาแดกบ่ต้องการเด้อพี่น้องเด้อนี่เบาแดกบ่กินมักกินผักดอกมักมาเน้นกินไอ้นี่ นี่ซ้อนโอ้ยนี่เอาตัดหรือบ่
แล้วเรื่องอะไรอยู่ครับ
อันนี้ได้กับมาเด้อผมคำใหญ่ๆไปเลย
น้ำแตกคือว่า
คักดีพี่น้องเฮียแจกเฮียแจนนะอาจารย์ผม
นั่นล่ะ อรรถรส
ว่าไปว่าไปเบาแดกจะกินทะจังหวะเนี่ยให้ละบ่
ย่านบ่ทันเบาแดกกันครับ แต่บ่คาวเนาะบ่มีคาวพี่น้องอีหลีตัวนี้ก็บ่องตันเนาะครับคันตอนนั้นเอิ้นบ่ผิดเนาะบ่องตันเป็นส่วน
นี่ระวังแซ่บมัน
ส่วนที่ต่อจาก
ครับครับครับ
อันนี้มัน
อะจึกอะจึกนะ
แต่มันก็สิกรุบ
อื้อหือ
กรุบเลยล่ะเมื่อกี้ยังอะจิกอะจิกไม่ยังอะจิกอะจิก <laughs> เอาที่ไหนเขาความเข้าใจอะจิกอะจิกดิ
มดลูกก็คือจะมดลูกมันคือหยังต้องอธิบายจังไดว่ามดลูกเนาะหลายคนอาจจะบ่เข้าใจว่าคือหยังมดลูกเด้อพี่น้องเด้อไส้ตันแม่นบ่
นั่นครับ
อื้อหือแซ่บบ่เฮีย
ครับ
ผมเอิ้นเพิ่นเฮียเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นอ้ายผม ผมมักเอิ้นจังซี่อื้อหือตั้งแต่ก็ข้างผมเนี่ยมันแบบอื้อหือหืออยู่
เอาอย่างอีกเอาปะผักแพรวอื้นบ่หายพี่น้อง
อุ้ย
สบาย <laughs> มาขึ้นนักแฮง
เต็มเบ้วหัวเลยบ่
บ่ทันหัวปานใด
บ่หัวผมน่ะเกือบหัว โอ้ ผมอิ่มเลยเด้
ผมก็อันนี้อยู่
พอเลยพ่อพี่น้อง ขอคำเดียวเด้อพี่น้องบัดนี้ โอ้ อิ่มคัก อิ่มเนี่ย 2 กิโลครึ่ง ว่านั่น
บ่ครับ อีกอย่างหนึ่ง มื้อคืนหนักไปหน่อย อื่นๆ อยู่
เต็มเบล พอแล้ว ผมอิ่มแล้ว พี่อิ่มไป ยังบ่หลายครับเนี่ย พอ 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 เขาก็บ่เบิดเรื่อง
แซ่บนะ
เอาเนาะพี่เนาะ เอา ครับ ยำก่อน โอ้ ตัวดี ตัวดี เอา ยำก่อน
บอกกับพี่น้องมันเพื่อนกันเลย
สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพอส่ำนี้ก่อนบ่ โอ้ พี่ก็ไปกินข้าวอยู่ ลืมพี่น้อง เอา อันมักคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดกนำแน่ บ่าวแดกกับไอ้อีแอบแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ อ้ายกับน้องกัน ผมจะมาขอเป็นน้องเพิ่นนะพี่น้อง เพิ่นว่าหลายคนก็ว่าคือกัน คือกันบ่พี่น้อง ว่า เอ้า คือกันบ่นอ คืออยู่เนาะ
แฝดคนละฝา
ครับ แฝดคนละฝา
แฝดคนละท้อง อยู่ต่างถิ่น ได้มาหากัน ครับ จังซี่ โอ้ มีความสุข
ฮักกันแพงกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ หันกิริยาท่าทางพูดจาบ่เหมาะสมใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อันกิริยาสองคนอาจสิกินมูมมามเนี่ยก็จักหน่อย มันบ่แม่นมูมมามเลย สไตล์พวกผมมันกินจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ
มันกินตามตัวตนตัวเอง
ตามตัวตน จะมากินแบบงอๆแงบเนี่ยมันบ่แม่น มันบ่ใช่นะพี่น้อง
ครับ
เนาะ
เพื่อความบันเทิง
ครับ เพื่อความบันเทิง อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะครับ มื้อยังกะถ่าเบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแดกสิเดินสายไปหา บ่บอกดอกว่าไปไส แต่ว่าสิขอตัวจากพี่ไปเลยเด้อ มันเดี๋ยวกินข้าวปุ๊บผมก็จะได้ไปนะ พี่น้องไป
ดีใจเพิ่นเขามาแวะ ครับ เยี่ยมเยียน โอ้ มื้อหลังสิไปหาเพิ่นอยู่ดอก
ครับ ครับ มา ยินดี ยินดีต้อนรับเด้อพี่น้อง
ครับผม
ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคน เอฟซีทุกคนล่ะ อยากไปหาบ่าวแดกก็ไปหาได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะพี่เฮา
ครับ
ไป ลาพี่น้อง ลาพี่ลาน้องไปด้วยเนาะ
ครับ ครับ ผม
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ